เนี่ยมันจะมีสิ่งสกปรกที่ไปอุดขวางอยู่เห็นไหม อืมนี่เป็นอะไรที่เรา เนี่ย อาจจะเป็นปัญหาที่ตรงนี้ทำให้มันตัน น้ำทิ้งระบายลงไม่ได้นะ เนี่ย เนี่ยหล่นไปละหนึ่งก้อน นี่ฮะ เพราะพวกนี้นี่เวลาล้างปกตินี่มันเข้าไม่ถึงนะ การฉีดล้าง ให้ดีคือมันต้องทำการตัดล้างสักหนึ่งครั้งนะ การตัดล้างก็คือการที่เราต้องถอดแอร์ออกทั้งหมดนะ นี่เดี๋ยวนี้ดูนะนี่ที่เปิดพวกนี้ เดี๋ยวลองแก้ปัญหาตรงนี้ไปก่อนนะฮะ ตอนนี้น่าจะมีผลด้วยแหละเพราะว่านี่เห็นไหมฮะ ก้อนๆมาขวางทางน้ำทิ้งตรงริมนี่นะด้านขวานี่นะ
ปกติเราก็ล้าง
แผงคอยเย็นด้านนอกด้านในนะฮะ แล้วก็พัดลมกรงกระรอกนะครับ แล้วก็ไอ้ร่องน้ำด้านบนเห็นไหมฮะเนี่ยมันจะมีร่องน้ำด้านบนอยู่ แต่ตัวจะล้างยากเนื่องจากว่ามันติดโครง นะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนี่ ไอ้ตะแกรงด้านบนเนี่ยมันจะติดอยู่กับโครงฝาหน้าพอเราดึงออกมันก็จะโล่งหมดนะฮะ ทำความสะอาดได้ทั่วถึงดีกว่านะ อืม